และนี่คืออีกหนึ่งความประทับใจที่ใครได้เห็นก็ต้องชื่นชม กับสาวน้อยคนนี้ น้ององุ่น สาวน้อยสุดน่ารักวัย 10 ปี ที่มาขอคว้าแชมป์เพื่อพาคุณพ่อไปเที่ยวทะเลสักครั้งในชีวิต
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวรายงานตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันที่มาสีใส ชื่อเล่นชื่อน้ององุ่นอายุ 10 ปีค่ะ
10 ปีเท่านั้นเองโอ้แต่งกายเหมือนดาราดัง ดาราคนนี้คุณจะต้องรู้จักไปทั่วโลก
ใครครับ
มินเนี่ยนครับผม <laughs> เคยดูมินเนี่ยนไหม
เคยค่ะ
มินเนี่ยนเวลามินเนี่ยนพูดยังไง
ว้ายอย่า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 
<laughs> ได้เลยได้เลยได้เลย10 ขวบตอนนี้หนูอยู่กับใครบ้างที่บ้าน
อยู่กับคุณย่า อาแล้วก็ลูกอาค่ะ
อ่าฮะวันนี้คุณพ่อมาด้วยไหม
ไม่ได้มาค่ะ
คุณพ่อไม่ได้มาด้วย มีเหตุสำคัญครับที่ทำให้คุณพ่อนั้นไม่สามารถจะมาด้วยได้ และเธอคนนี้ก็ตั้งตารอที่จะได้เจอคุณพ่อเพื่อพาคุณพ่อไปเที่ยวทะเล ร่วมกับเธอ
เวลาอยู่ที่บ้านหนูช่วยคุณย่ากวาดบ้านล้างจานแล้วก็ช่วยกินด้วยค่ะ หนูเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่หนูประมาณ6 ขวบค่ะ ก็ คุณปู่ก็สอนมาตั้งแต่นั้นเลยค่ะ วิธีที่หนูหาเงินแบ่งเบาภาระคุณย่าก็คือหนูจะไปเปิดหมวกค่ะ แล้วก็ หาร้องเพลงตามเวทีนู้นเวทีนี้แล้วก็เอาเงินมาให้คุณย่าค่ะ เวลาที่หนูได้เงินมานะคะ หนูก็ จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งเก็บไว้ค่ะ เพื่อพาคุณพ่อไปเที่ยวทะเล อีกส่วนหนึ่งก็ให้คุณย่าค่ะ ตอนนี้นะคะคุณพ่ออยู่ที่เรือนจำค่ะ ที่หนูอยากพาคุณพ่อไปเที่ยวทะเลนะคะ เพราะว่า อยู่ในนั้นคุณพ่อไม่ค่อยได้เห็นโลกกว้าง แล้วก็คุณพ่อไม่ได้เห็นทะเลบ่อยค่ะ ก็สนิทกับคุณพ่อนะคะ ก็ เวลาไปเจอพ่อก็ ร้องเพลงให้พ่อฟังผ่านโทรศัพท์ด้วยค่ะ หนูว่าที่คุณพ่ออยู่ในเรือนจำคุณพ่อมีความรู้สึกว่า คุณพ่อเหงาค่ะ แล้วก็คิดถึงลูกค่ะ
ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากไปมากที่สุดครับ ไปดูน้ององุ่นทุกเวทีครับ ไม่ว่าน้ององุ่นจะอยู่ประกวดเวทีไหน ผมอยากไปให้กำลังใจอยู่ข้างครับ
วันนี้ ถ้าคุณพ่อดูอยู่อยากจะบอกอะไรคุณพ่อบ้างตอนนี้
พ่อจ๋ารอหนูอีกนิดนะ เดี๋ยวหนูจะเก็บตังค์พาพ่อไปเที่ยวทะเลนะ
โอ้ หนูเคยไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมถึงอยากพาพ่อไปทะเล
เพราะว่าหนูอยากให้คุณพ่อเห็นพระอาทิตย์ตกดินที่ทะเลค่ะ มันสวยค่ะ
พร้อมไหมพร้อมไหมกับการแข่งขัน
พร้อมค่ะ
เพื่อพาคุณพ่อไปทะเลหรือเพื่อหมูกระทะ
เพื่อพาคุณพ่อไปเที่ยวทะเลค่ะ
โอเค หนึ่งบทเพลงที่จะใช้นั่นคือเพลง
ไงง่องค่ะ
ละพอแต่เปิดผ้ามันกัง ผ้ามันกังสาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวนออกมามวนหน้าเวที โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่หักกะสั่งหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำงานบุญอยู่ใส่คอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรียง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 บ่เคยเกี่ยงจ้าเถื่อแข่งสาวสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาสันเสือย้อนเพิ่นเปิดพันเบื่อย้อนขี้ฝุ่นไงงองอ้าวไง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 งอง คนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเคยพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา15 ยาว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 สลามเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนาทีเน้นตรึมตรึมตรึมหมุนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเป็นกันไงงองบ่สนหัวปอผู้ใดเป็นหน้าเวทีบ่สั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน
ชัยชนะที่จะแกล้มมากับหมูกระทะของเด็กวัย10 ขวบฮะจะเป็นจริงได้หรือไม่หรือวันนี้ผู้กองวอนจะได้ไปต่อถึงแชมป์4 สมัย ให้แก่ องุ่นครับผมแชมป์ใหม่องุ่น
และสาวน้อยคนนี้ก็สามารถคว้าแชมป์มาได้ พร้อมมอบรอยยิ้มและความสุขให้กับคุณผู้ชมอยู่เสมอ
ได้ข่าวว่านี่ไม่ธรรมดาใช่ไหม มีวงเป็นของตัวเองด้วยใช่ไหม
ค่ะ
จริงเหรอวงนี่รวบรวมมายังไงคะ
ก็ไปประกวดแล้วก็ เห็นหุ่นเหมือนกันก็เลยจับมาอยู่ในวงเดียวกันค่ะ
อ๋อเห็นหุ่นเหมือนกันมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองไหมวงนี้
มีค่ะ
ชื่อวงชื่อว่า
ชื่อวงชื่อว่า เบาวิว and the Gang ค่ะ
เบาหวิว and the Gang อ่าฮะมีผลงานเพลงบ้างหรือยัง
มีค่ะ
กี่ผลงานเพลง
2ค่ะ
สองผลงานเพลงขอสักผลงานเพลงหนึ่งยกตัวอย่างมาหน่อย
เบาวิวหิวทั้งวันค่ะ
เบาหวิวหิวทั้งวันเลยแล้วมันจะเบาไหมเนาะ เอาเพลงของวงมาฝากก็ได้ไหมเบาหวิวทั้งวัน
อย่าว่าพวกหนูตัวอ้วน อาหารที่ชวนกวนใจ พวกเราอยากกินเสียเมื่อไหรพวกเราเสียดายกลัวของมันบูด
และปัจจุบันเธอก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในวงการเพลงลูกทุ่งที่อยู่ในใจใครหลายๆคน
ไม่ได้มาขอแต่เอาเสียงเพลงมาร้องมาเล่น ภาระที่แบกคอยบอกให้ทน เมื่อเจอเรื่องท้อ ไม่ได้เป็นศิลปิน แต่พ่อแม่เป็นหนี้ธ.กส.ร้องเพลงก็ยังไม่เพราะ แต่ทุกเพลงมันคือชีวิต อยากแบ่งเบาภาระช่วยแม่และพ่อให้พอสอบผ่านตลาดนัดทุกห้างทุกย่านขอบคุณโอกาสที่ไม่เคยปิด มอบเวทีทั้งที่ไม่สะดวกให้เราเปิดหมวกแบบสตังค์ไม่คิด ขับขานเพลงสู้ชีวิตเจ้าของลิขสิทธิ์ อย่ามาจับหนูเลยเด้อจ้า